การจับกุมเพื่อเป็นการตัดวงจรทั้งกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่และรายย่อยไม่ให้กระจายยาไปตามชุมชนต่างๆก็ยังเป็นอีกภาระงานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ทำอย่างเข้มข้นค่ะแต่ดูเหมือนว่าทุกสรรพกำลังที่ทุ่มลงไปก็ยังไม่ทันกับเล่ห์กลการแพร่กระจายยาของขบวนการยาเสพติดนะคะที่ตอนนี้แทรกซึมไปทั่วแล้วและก็ส่งผลกระทบกับชุมชนอย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะตอนนี้ค่ะคุณกัญญารัตน์กันลิ้มอำนวยลาภเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่ภาคอีสานมาอย่างต่อเนื่องนะคะยาเสพติดที่แพร่กระจายไปยังชุมชนทำให้ผู้ป่วยจากยาเสพติดเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วยมีความพยายามในพื้นที่นะคะที่จะฟื้นฟูผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยเพื่อคืนกลับสู่สังคมและครอบครัวนะคะ
ใช่ค่ะคุณออนซินีคะนอกจากเรื่องของการจับกลุ่มตอนนี้นะคะทั้งตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเองมีความพยายามในการกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคอีสานนะคะอย่างที่จังหวัดขอนแก่นเองค่ะนอกจากกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่แล้วกลุ่มค้ายาเสพติดรายย่อยนี่แหละค่ะก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เองจะต้องมีการจับกลุ่มนะคะเพราะพบว่าตอนนี้นะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่เขานะคะเป็นผู้ค้าที่เคยถูกจับกุมแล้วก็กลับออกมาค้าซ้ำเติมซึ่งนี่แหละค่ะเป็นปัญหาในชุมชนค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพของการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดต่างๆก่อนนะคะมาที่ภาพจุดแรกค่ะก็คือตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเวรุวันนะคะนำตัวชายวัย 38 ปีชาวตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นไปชี้จุดซุกซ่อนยาบ้าไว้บริเวณป่ามันสำปะหลังนะคะบ้านวังตอตำบลบ้านค้อค่ะพบยาบ้ากว่า 6,000 เม็ดที่ซุกซ่อนเอาไว้นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะเขาทางตำรวจเนี่ยได้มีการจับกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาเสพติดในกระท่อมแห่งหนึ่งแล้วก็ได้มีการซักทอดว่าซื้อยาบ้ามาจากชายวัย 38 ปีคนนี้ค่ะ เขาให้การรับสารภาพนะคะว่าได้ติดต่อซื้อยาจากชาวลาวนะคะจำนวน 6,000 เม็ดในราคาประมาณ 85,000 บาทเพื่อนำมาจ่ายให้กับวัยรุ่นผู้ใช้แรงงานแล้วก็กลุ่มผู้ค้ารายย่อยในเขตตำบลบ้านค้อแล้วก็ตำบลใกล้เคียงจริงค่ะเมื่อประมาณปี 2560 เองก็เคยถูกจับกุมยาบ้าจำนวน 400 เมตรนะ400 เม็ดนะคะแล้วก็มีโทษจำคุกถึง 5 ปี 9 เดือนเมื่อพ้นโทษออกมาค่ะก็ได้ติดต่อซื้อยาบ้ากับชาวลาวมาขายอย่างต่อเนื่องจนถูกจับกลุ่มอีกครั้งค่ะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนายอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะคะก็พร้อมกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านใหม่ ชัยพจน์ก็นำกำลังทั้งตำรวจฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนปิดล้อมตรวจค้นภายในบ้านอีเม้งและบ้านเป้าพัฒนาตำบลแดงใหญ่หลังสืบทราบมาว่า2หมู่บ้านนี้มีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดและมีผู้เสพในพื้นที่หลายคนสามารถควบคุมตัวนะคะผู้เสพได้เกือบ10คนนะคะเพื่อส่งบำบัดแต่ผู้ขายนะคะไหวตัวทันก็หลบหนีไปก่อนค่ะ ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะตำรวจได้แถลงผลการจับกุมชาย2คนรับจ้างขนยาบ้ากว่า 3,400,000 เม็ด หลังจากสืบทราบว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติดจำนวนมากจากริมฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอหนองคายนำยาบ้ามาส่งให้กับลูกค้าในอำเภอสักไครจังหวัดหนองคายนะคะก่อนที่จะนำยาบ้ามาส่งที่เขตอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จังหวัดอื่นๆในภาคกลางค่ะ และที่สุดท้ายก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะมีการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่เช่นกันยึดยาบ้าได้ 800,000 เม็ดซึ่งเตรียมกระจายเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของภาคอีสานตอนล่างเจ้าหน้าที่ก็จับกุมผู้ต้องหาได้1คนหลบหนี2คนนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมเพื่อที่จะขยายผลไปยังผู้ค้ารายใหญ่ค่ะ แน่นอนค่ะคุณออนซินีคะว่าเราจะเห็นภาพทั้งการจับกลุ่มนะคะรวมทั้งการบำบัดที่มากขึ้นนั่นเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองมีการทำงานเชิงรุกเช่นกันอย่างกรณีการพบเด็กชายวัย3เดือนมีสารเสพติดในร่างกายนั่นก็เกิดจากการทำงานเชิงรุกของคนในชุมชนแล้วก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่นะคะเคสนี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อ3สัปดาห์ก่อนค่ะขณะนี้นะคะเด็กชายได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างใกล้ชิดจากแพทย์โดยพบว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ตาเอ๋ ตาเอ๋
เด็กชายวัย3เดือนคนนี้ยังคงอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ที่บ้านพักตามเดิม เด็กมีอาการร่าเริงและตรวจไม่พบสารเสพติดในร่างกายแล้ว หลังจากแพทย์ให้หยุดดื่มนมแม่ ผ่านมา3สัปดาห์พัฒนาการของเขาดีขึ้นตามลำดับ แพทย์ยืนยันว่าเด็กสมบูรณ์และมีพัฒนาการสมวัย ทำให้แม่มือใหม่วัย 21 ปีคนนี้มีกำลังใจและคลายความกังวลได้บ้าง
จะเลี้ยงลูก ก็จะเลี้ยงคนเดียวอย่างเงี้ยแหละพี่ แล้วแฟนหนูทำงาน หนูก็เลี้ยงได้อะ
กลัวเจ้าหน้าที่ไม่ให้เลี้ยงลูกไหม
กลัว
ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้หยุดได้
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าไงกันบ้างคะ
เขาบอกว่าเขาจะเอาลูกไป แต่หนูไม่ยอม แล้วเขาก็เลยให้โอกาส ถ้าหนูหยุดได้เขาก็ไม่เอาลูกไป
ทั้งพ่อและแม่เด็กยอมรับว่าใช้สารเสพติดทั้งคู่ โดยแม่เด็กเคยเสพยาบ้าตั้งแต่ยังตั้งครรภ์ เพราะไม่คิดว่าจะส่งผลกระทบกับลูกและกลับมาเสพซ้ำหลังจากคลอด จนกระทั่งตรวจเจอสารเสพติดในเลือดของลูกชาย ทำให้พวกเขารู้สึกเสียใจ และยืนยันว่าจะสามารถหยุดยาเสพติดได้ โดยปัจจุบันเด็กชายวัย3เดือนยังไม่กลับไปดื่มนมแม่
เลิกตัดสินใจเลิก
ระหว่างที่เลิกนี้มีแบบ เพื่อนๆทักมา
ก็มีบ้างครับแต่เราก็ไม่สนใจครับ
ตอนนี้สังคมหายเลยไหม
ผมก็ไม่
สังคมเดิมๆหายไปเลยไหม
หายครับ
พอเพื่อนรู้ว่ามีแบบเอ้ยรู้แล้วเข้าสู่กระบวนการจะเลิกจริงแล้ว
ครับ
ก็ยังมีเพื่อนๆติดต่อมาแต่ว่าก็
ก็
เริ่มหายไม่กล้ายุ่งเลย
ไม่เยอะไม่เยอะเหมือนเดิมครับ คราวนี้เพื่อนก็ห่างกันไป
เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 ที่สองสามีภรรยาเข้าสู่กระบวนการบำบัดยาเสพติดที่โรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ การประเมินทั้งสภาพจิตใจและพฤติกรรมของผู้ป่วย โดยเฉพาะสิ่งเร้ารอบตัวในชุมชนเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมบำบัดกังวลใจว่าทั้งคู่อาจเลิกได้ไม่สำเร็จ จึงได้มีการปรับกระบวนการบำบัดให้เข้มข้นโดยทั้งสองคนจะต้องมาพบแพทย์และตรวจปัสสาวะสัปดาห์ละ2 ครั้งพร้อมทั้งใช้เวลาในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างน้อย1 ชั่วโมงเพื่อสังเกตพฤติกรรมและระหว่างการบำบัดเจ้าหน้าที่จะช่วยกันดูแลเด็กเพื่อสังเกตพัฒนาการและเพื่อให้การบำบัดมีประสิทธิภาพมากที่สุด
คือแม่น่ะก็มีการบำบัดมาแล้ว2รอบนะครับทีนี้ก็มีการเสพซ้ำนะครับเนาะก็คือทิ้งระยะห่างไม่ถึง2ปีด้วยซ้ำก็กลับมาเสพซ้ำอีกรอบหนึ่งทีนี้ความกังวลของเราก็คือว่าเวลาที่เราบำบัดจบไปแล้วนะครับก็มีโอกาสที่เขาจะกลับไปเสพซ้ำได้ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับรวมถึงปัจจัยกระตุ้นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยกระตุ้นภายนอก สภาพจิตใจของเขาเองนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับที่เราทำกลุ่มนะครับก็แน่นอนก็คือทั้งภายนอกและภายในของเขาเขาก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการได้นะครับ
การตรวจพบเด็กชายวัย 3 เดือนมีสารเสพติดในร่างกาย หากไม่มีการเฝ้าระวังจากชุมชนและฝ่ายปกครองในพื้นที่ การช่วยเหลือเด็กอาจจะช้าเกินไป ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้เข้าไปตรวจสอบสถานการณ์และพาครอบครัวนี้เข้าสู่กระบวนการตรวจหาสารเสพติดอย่างรวดเร็ว ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวช่วยให้เด็กได้รับการรักษาและบำบัดในเวลาที่เหมาะสม แม้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าพ่อแม่ของเด็กจะสามารถเลิกเสพยาได้ถาวรหรือไม่ แต่พวกเขาได้ขอโอกาสในการแก้ไขและตั้งใจจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นเพื่อให้ได้เลี้ยงลูกเอง โดยหากทั้งคู่ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายอีกครั้งเด็กจะถูกแยกออกจากพ่อแม่ทันทีเพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ทำให้ขายได้อย่างที่สุด
ค่ะคุณออนซีนีคะการบำบัดยาเสพติดที่น่าจะได้ผลมากที่สุดนั่นก็คือการสามารถกลับเข้าสู่ชุมชนได้โดยที่ไม่กลับไปเสพซ้ำหรือเข้าสู่วงจรเดิมๆนะคะอย่างจุดที่ดิฉันอยู่ในขณะนี้เองค่ะก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะสำหรับเป็นศูนย์พักคอย ผู้ป่วยที่ผ่านการบำบัดยาเสพติดเช่นกันค่ะตอนนี้ที่ขอนแก่นเองเนี่ยก็ยังมีความพยายามในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ต่างจากที่บุรีรัมย์ค่ะตอนนี้นะคะสำหรับการบำบัดชุมชนโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าพื้นที่ที่เด็กชายวัย3 เดือนตอนนี้นะคะอยู่ก็คือกลุ่มของพวกเขานะคะได้มีการ ดูแลนะคะนั่นก็คือกลุ่มชุมชนค่ะแล้วก็ชุมชนนี่แหละค่ะที่เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาโดยตอนนี้นะคะฝ่ายปกครองในพื้นที่ ตำบลชุมแสงยังคงทำงานอย่างเข้มข้นค่ะ นี่เป็นภารกิจของตำรวจประจำตำบลชุมแสงที่ได้มีการบูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองในพื้นที่นะคะได้เข้าตรวจค้นบ้านของเป้าหมายที่พบว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งเสพยาเสพติดแล้วก็ค้ายาเสพติดนะคะ การตรวจค้นไม่พบของกลางค่ะแต่ว่ามีการตรวจปัสสาวะแล้วเจอสารเสพติด ชายคนนี้ก็จะถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะคะซึ่งขั้นตอนการตรวจสอบเจ้าหน้าที่บอกว่าอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ยาเสพติดในชุมชนยังมีอยู่ก็เพราะว่าผู้ปกครองของเด็กและเยาวชนบางคนไม่ให้ความร่วมมือและช่วยลูกปิดบังอย่างกรณีนี้ไม่สามารถตรวจค้นเป้าหมายได้เพิ่มเติมค่ะเนื่องจากมีญาติแจ้งข่าวว่ากำลังมีการจับกุมยาเสพติดในชุมชนค่ะ
ผู้ปกครองเด็กนะผู้ปกครองเด็กก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ไม่ดูแลลูกหลานแล้วก็ เรื่องการทำงานของเจ้าที่ก็ค่อนข้างยากเพราะผู้ปกครองเนี่ยจะปกปิดเนาะไม่ให้ความร่วมมือนะครับในส่วนที่2มาตรการทางกฎหมายเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยในเรื่องข้อกฎหมายนะครับเราก็ ตรวจออกเยี่ยมเยียนตรวจแล้วก็ส่งบำบัด แต่สุดท้ายก็กลับมาเสพนะเราก็ทำได้แค่นั้นก็คือเสพก็ส่งบำบัดใหม่ก็เวียนอยู่อย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะหนีเสพหนีบำบัดนะฮะเสพแล้วก็หนีบำบัดไม่ยอมเข้ากระบวนการส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
นอกจากนี้นะคะกำนันตำบลชุมแสงอำเภอนางรองนะคะยังสะท้อนว่าแม้จะนำตัวไปบำบัดยาเสพติดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการเข้าเกณฑ์ของผู้เสพนะคะยังไม่ได้เข้าข่ายเป็นผู้ติดค่ะซึ่งก็จะไม่ได้รับยานะคะแต่จะต้องเลิกด้วยตัวเองแต่เมื่อกลับเข้าสู่สภาพแวดล้อมเดิมๆก็ทำให้กลับไปเสพซ้ำทำให้เขามองว่าควรมีการปรับในเรื่องของข้อกฎหมายค่ะ
มาตรการทางกฎหมายผมมองว่าสำคัญสุดนะฮะ การผู้เสพเนี่ยเป็นผู้ป่วยเนี่ยมันอาจจะใช้ได้ในระยะแรกๆคือ 1-2 ครั้งแรก จากนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มนะตามหลักกฎหมายควรจะเพิ่มมาตรการการลงโทษเพิ่มเข้าไปอีกนะอาจจะเป็น จำคุก30 วันหรือส่งบำบัดที่ศูนย์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะประมาณ2 เดือน 3 เดือนอะไรประมาณนี้อาจจะช่วยได้ครับ อันนี้เป็นมาตรการทางกฎหมายนี่สำคัญครับ
การลงพื้นที่ตรวจค้นจับกุมและนำตัวผู้เสพไปบำบัดเป็นวิธีการแก้ปัญหายาเสพติดในโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยเป็นการบูรณาการร่วมกันทั้งตำรวจปกครองและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะโดยการตรวจค้นแต่ละครั้งนะคะก็จะสามารถตรวจเจอผู้เสพอย่างน้อย8คนนะคะใน1หมู่บ้านและอายุต่ำสุดนะคะก็คือประมาณ12ปีค่ะ
กัญญารัตน์รายงานไปนอกจากงานยากตอนนี้ของเจ้าหน้าที่คือไม่ให้คนที่เคยเสพแล้วกลับมาเสพซ้ำกลับสู่วงจรเดิมๆเนี่ยดูเหมือนว่าคนที่เข้าถึงยาเสพติดเนี่ยอายุน้อยลงด้วยสถานการณ์นี้สามารถที่จะบ่งบอกถึงอุปสรรคหรือว่าปัจจัยอะไรไหมคะที่ทำให้กลุ่มคนอายุน้อยๆเนี่ยยังคงเข้าถึงยาเสพติดได้อยู่
ตอนนี้นะคะอุปสรรคสำคัญอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยค่ะว่าการที่ยาเสพติดกระจายเข้ามาสู่ในชุมชนได้ง่ายมากขึ้นมีราคาถูกมากขึ้นรวมทั้งผู้ปกครองเองที่บางคนก็ต้องยอมรับนะคะว่าอาจจะรักลูกไม่ถูกทางนะคะเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำงานของเจ้าหน้าที่เลยค่ะซึ่งตอนนี้เองนะคะมีข้อมูลจากกลุ่มงาน จิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลนางรองนะคะก็พบว่าผู้ประกอบอาชีพรับจ้างนะคะมีสัดส่วนสูงสุดในการใช้ยาเสพติดแล้วก็เข้าบำบัดยาเสพติดนะคะซึ่งข้อมูลนี้ค่ะกำลังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสถานะทางเศรษฐกิจสังคมนะคะกับการใช้ยาเสพติดค่ะโดยกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนหรือว่ามีความมั่นคงทางอาชีพต่ำเนี่ยก็มีแนวโน้มเข้ารับการบำบัดยาเสพติดสูงนะคะคุณอรศินีคะซึ่งต้องมีการแบ่งอย่างนี้นะคะว่าสำหรับการเข้าสู่กระบวนการบำบัดยาเสพติดเนี่ยทางแพทย์เองก็จะต้องมีการประเมินนะคะว่ามีทั้งผู้ใช้ผู้เสพแล้วก็ผู้ติดนะคะซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดแล้วอาจจะดูเหมือนว่าทำไมถึงจะต้องมีการมาบำบัดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะเพราะส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในขั้นของเป็นผู้เสพเท่านั้นที่อาจจะไม่ได้มีการใช้ยาในการช่วยค่ะส่วนอย่างจุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะเรียกว่าเป็นศูนย์พักคอยผู้ที่ผ่านกระบวนการบำบัดยาเสพติดจากโรงพยาบาลมาแล้วแต่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะกลับเข้าสู่ชุมชนนะคะที่นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างนะคะให้เห็นถึงความพยายามในการทำงานของฝ่ายปกครองแล้วก็หน่วยงานอื่นๆบูรณาการในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมกันแก้ปัญหายาเสพติดในทุกมิติค่ะคุณออนศินีคะ
ค่ะ การฟื้นฟูบำบัดรักษาถือว่าเป็นงานใหญ่ไม่แพ้ไปกว่าการปราบปรามเลยนะคะ